สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ได้มาดูตัว Dragon Max ตัวนี้ใน YouTube นะครับ เอาละครับ เราก็จะค่อยๆขับไปนะครับโดยขับไม่เร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว โอ้นี่ครับคันนี้ได้รับมาก็ แจ็คก็รัดคิวให้เลยครับวันนี้ เราได้สารตั้งต้นแล้วนะครับที่จะทำ เลียนแบบดากอน ดากอนแม็ก เลียนแบบเขาได้ไงเขาหลายล้านเนาะของเรา ร้อยแล้ว โอ้ ครับดีครับ เรียบร้อยเนาะเดี๋ยว จะประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้ เพิ่งไปขายหลังคามาเมื่อกี้เอง โอเคครับตอนนี้เราก็ขายแม็ก นุริยายางยนต์เหมือนเดิมครับร้านเดิมเลยร้านเดิม โอเคเห็นแล้วครับ เรียบร้อย
บ้านอยู่หนองจอกเข้าบ้าน
อ๋อไม่ของจ่อพี่
อ่ะ
บายเลย
เรียกกะลียี่สิบ
โอ้ใกล้เองพี่ ครับผม โอเคครับ โอ้ Dragon Max ก็จะเป็นชิ้นแรกที่มานะครับ มาดูเลยฮะ โอ้ย แทบพลิกแผ่นดินในการหา เพราะมันไม่ค่อยมีขอบสิบเจ็ดที่เป็น เอ่อ ขอบสิบเจ็ดที่เป็นอะไรนะ เบลเล่ ตัวเบลลี่อ่ะไม่มีนะครับ นี่จาก ขอบสิบเจ็ดนะครับมาแล้วนี่โอ้ย ไม่หนักมากด้วย นะครับ ตัว น่าจะเป็นบวกยี่สิบนะเสร็จออฟเซ็ตอ่ะก็จะ ไม่ล้นนะครับนี่ ได้มาแล้วครับ ตรง ตรงรุ่น เดี๋ยวเย็นนี้ไปใส่ยางกันนะครับโอเค ค่อยว่ากันนะครับได้มาแล้วนะฮะเราคุ้มไปก่อน เยี่ยมเลยครับขอบคุณนะครับร้าน แม็กมือสองแถว เอ่อพุทธมณฑลนะสายสี่มั้ง อืมของน้อง น้องบอมน้องบอมนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านให้นะ บริการดีด้วยครับแล้วก็ ส่งจริงนะฮะส่งจริงของนี่มีคุณภาพ ดีด้วยครับ โอเคงั้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปใส่ยางกัน นี่เราอยู่ร้านร้านแม็กชื่อชื่อชื่อร้านอะไรพี่
ดีเจกันยาง
ฮะ
ดีเจกันยาง
ดีเจเหรอ ดีเจกันจางนะครับตอนนี้ เราจะทำเป็นเหมือนอะไรนะ ดากอนแม็ก ที่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ นี่นะครับแม็กลายเดียวกันเลยแต่เป็นของปลอม
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> แม็กลายเดียวกันเลยนะครับพี่พี่กรุณาพ่นพ่นให้ผมหน่อยนะดำๆอ่ะ
ไม่มีสีเลยพี่
ไม่มีเหรอ
เพราะเพราะร้านผมทำแต่ยางไม่ได้ทำพวกล้อแม็กด้วยพี่
มี ซื้อซื้อได้ซื้อได้ที่ไหนไหมพี่สีเนี่ย
ผมไม่ชัวร์เหมือนกันพี่
เหรอ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพ่นเอง
ก่อนถ้าไม่พูดให้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่ แม็กชุดนี้ก่อนนะครับนี่ ดีเจดีเจการยางอยู่ที่ไหนเลยพี่
พหลโยธินห้าสี่สองครับ
พหลโยธินห้าสิบ
ห้าสี่ทับสอง
ห้าสี่ทับสองนะครับง่ายๆเลยทาง
ประตูกรุงเทพเลย
ทางที่ไปเอ่อทางลัดไปรถไฟฟ้าคูคตเนี่ยครับเนี่ยทางนี้เลย เข้ามาได้ถ้ามาเข้ามาทางพหลโยธินอยู่ขวามือเนาะ
ใช่ครับผม
ต้องยูเทิร์นกันมาก่อนป่ะโอเค
ลง ถ้ามันลงมาจากคูคตนะพี่ก็ลงมาสะพานเลี้ยวซ้ายไป
อ่าโอเคโอเคถ้าถ้าเกิดมาจาก มาจากมอไอ้บายพาสตะวันออกก็ หรือลำลูกกาก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยว ให้น้องเขาเปลี่ยน เปลี่ยนก่อนนะครับเพราะว่า คือ ตอนแรกจะหายนั่นนะพี่โยโกฮาม่าตามอะไรนะแอดแวนไม่มีเลยเนาะ
หายากพี่ตัวนี้
ฮะ
หายากนะผมว่า
ใช่หายากมาก
หายากส่วนมากเจอมิชลินบ่อยพี่
ฮะ
ส่วนมากเจอแต่มิชลินใช่เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะ โยโกมันชอบล้าวพี่
รับเราใช่โอเคงั้นผมผมเลือกถูกแล้วใช่ป่ะ
ใช่มิชลินทนสุดแล้ว
หน้าหลังมันเท่าเท่ากันไหมพี่หน้าเท่าเนาะ
ไม่เท่ากันพี่
ฮะ
ไม่เท่าครับเก้านิ้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวรอเราเกะกะพี่เขาให้พี่เขาถ่าย ลงก่อนนะครับ
เท่ากันครับพี่เก้านิ้วเหมือนกัน
ถ้าเท่ากันโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวแม็กเดิมก็ขายได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูว่าจะขายได้กี่บาทนะครับ นี่ขับมาจากชลบุรีนะครับเพราะว่าเมื่อวานก่อนเนี่ย แล้วแม็กยางยางก็ตายหมดแล้วเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยนะครับอันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูการทำรถกันนะครับว่ายังไงนะฮะ เสร็จแล้วเราจะไปขาย แคลรี่บอยต่อ โอเคนะครับ แคลรี่บอยแล้วก็ขายต่อไป มันก็จะกลายเป็นรถกระบะ แต่ยังไม่เตี้ยเนาะเดี๋ยวความเตี้ยค่อยค่อยว่ากันครับเดี๋ยวคอยดูกันครับโอเคนี่ อาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่คุ้นตาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรา ค่อยจัดทรงใหม่ครับอันนี้ ไซส์เดียวกับมอเตอร์โชว์เลยนะ สอง ห้าห้าห้าสิบสิบเจ็ดนะครับเนี่ย นะครับ แต่ก็ยัง มันก็ยังยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันนะครับ โอเคมันจะดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะ ผมว่า เพราะมันต้องโหลดลงอีกเนาะอันนี้เอาแค่อารมณ์อารมณ์ก่อน อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับนี่ ให้ดูความคืบหน้าในการทำรถก่อนนะครับ โซนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวต้องไปใส่ปลอกกันสั่นอีก ปลอกกันสั่นเนาะ โอเค อ่าว่ากันนะครับ โอเคครับขับขับรถนี่มันเหนื่อยจริงเลย โอเคครับวันอาทิตย์ก็มาที่ร้านบุญชัยการช่างนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขาย ขายแคลรี่บอยกัน กับน้องบิวนะน้องบิวน้องบิวครับเข้ากล้องหน่อย
ครับสวัสดีครับ
น้องบิวอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านอยู่แมคโครรังสิตครับ
ในคนรังสิตเนาะถ้าใครอยากต้องขายแคลรี่บอยก็มาได้เลย
ครับ ได้ครับ สนใจราคาเคลลี่บอยก็แวะเข้ามาที่ร้านได้เลยครับ
อุ้ย ให้ราคาดีนะ บอก
ครับ
บอกเบอร์หน่อยครับ เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่หนึ่งสองสามเก้าครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้แล้ว <laughs> ครับ เนี่ย จะมาขาย จะแต่งตามนี้ที่เห็นมอเตอร์โชว์ไหม
ครับ
อีตัว
ได้จะเอาไปแต่งเป็นตัวนี้
เนี่ย นี่เลย
อ่าล้อมาแล้ว
ล้อมาแล้ว
ครับ
ล้อมาแล้ว เดี๋ยว ต้องเอานี่ออกก่อน
ได้ครับผม
โอเค โอเค
ได้ครับจะการถอดให้ครับผมครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเอา เอ่อ ออกจากรถเราก่อนเนาะ ดูแล้วมันต้องสวยแน่เลย เออ ต่อไปเราเอาล้อไปขายนะครับ เราขายแคลรี่บอยขายแคลรี่บอยขายได้ประมาณสามพันกว่าบาทนะฮะ โอเคนะครับ พอติดใหม่ก็ประมาณหมื่นนึงอ่ะ เออ อันนี้เขาต้องทำสีใหม่ แต่ว่าของผมสภาพดีอยู่เนาะ ก็เป็นแคลรี่บอย จี สาม นะ จี สาม แล้วก็ผมเคยใช้อยู่ใช้งานอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็โหลดลงโหลดลง เอายางบางโคลนออกนะครับ สองอันเลย โหลดลงติดสเกิร์ต ก็คงจะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ โอ้ยางประมาณนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวเราโหลดหน้าโหลดหลังลงมันก็มันก็จะโอเคนะ ประมาณนี้แหละเออได้อยู่ได้อยู่ ครับนี่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่ครับ ออกไปแล้วครับตอนนี้ ออกไวมากอ่ะ นี่ครับ กลายเป็นแบบนี้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมัน มันมีคราบซิลิโคนตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะต้องปั่นออกได้เนาะอ้าวต้องต้องบิวช่วยยางออกไปหน่อย
มีลูกกุญแจท้ายไหมครับ
<laughs> ฮะ
กุญแจท้าย
เดี๋ยวน่าจะมีมั้งครับ อันนี้อันนี้มันเป็นซิลิโคนไหม
ใช่ครับเป็นคราบซิลิโคน
อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่มีกาวร้อน
มีมีกาวยางอยู่ครับ อันนี้ก็ต้องให้พวก car care ลองปั่นออก
ปั่นได้เนาะ
ใช่ครับ ลองปั่นดูก่อนเบื้องต้นถ้าไม่ออกก็อาจจะต้องเก็บสี
โอ้โห
<laughs> เพราะว่ายิงซิลิโคนมาหนาอยู่ครับตัวนั้น
อ๋อครับครับครับ ได้อยู่เนาะโอเค สวยเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบลครับสวัสดีครับ
ครับ
เรียบร้อยเนาะเดี๋ยว จะประมาณนี้ อ๋ออันนี้ อันนี้คือ สายไฟเดิม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บสายไฟก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราเหลือ mission เดียวคือขายแม็กนะครับ โอ้โหดูสิโลกนี่ต้องเป็นอย่างนี้ครับ ดีแม็กเราเราต้องยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวไปหาร้านขายแม็กที่ที่ใกล้ที่สุดครับ โอ้น้องเขายกไวมากเลยเดี๋ยวเราต้อง จัดไปนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยว หาร้านก่อนนะครับ หลังจากเปลี่ยนแม็กแล้วก็ไม่สั่นนะครับยังขับได้ปกติเลยเนี่ย ขับที่ความเร็วแปดสิบหนึ่งร้อยก็ปกติแต่ว่า น้องเขาบอกควรจะไปใส่
ว้าว
ที่กันสั่นไว้นะครับตรงแม็กเนาะ
ที่มาพร้อมกับ
ตามร้านแม็กจะมีครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาใส่นะครับ
รอช้าคลิกลิงก์ด้านล่างและ
โอเคนะครับนี่ สวยๆเลยวันนี้นะครับ
ว่าอะไรแบบนี้ค่ะว่าแบบเพิ่มกันกลิ่นจะได้ไม่ต้องขัดแรง
โอ้ขับดีนะเนี่ย
แม่เอาไปอาบน้ำแล้วค่ะสวยเยี่ยมเลยน่ารักมากๆเลยค่ะใช้ถูตัวตอนอาบน้ำ
ขับดีนะครับ หนึ่ง เจ ไม่น่าเชื่อว่าแรง torque มันดีมากเลยอะแต่ว่ามันกินน้ำมันแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเราถ้าเราขับ นานๆขับทีก็ ไม่น่าจะมีอะไรนี่ความเร็วหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวเราลองจับ จี พี เอส ดูครับว่า ร้อยจริงเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะต้องรีบไปร้านยางครับเขาปิดทุ่มหนึ่งเนาะ เพื่อนๆที่มีล้อเก่านะครับล้อแม็กเก่าที่ไม่ใช้แล้วอย่างผมเนี่ย มันไม่ต้องรุ่นมันไม่ตรงรุ่นแน่นอนมันอาจจะเป็นของ Ford นะครับ ผมไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าเป็น หกรู ที่ใส่กระบะเนาะผมก็จะโอ้เจออีซูเหมือนกันครับนี่ สุดยอดเลยครับคันนี้ เอ่อสามารถที่จะเอาไปขายได้เนาะ ขาย turn แม็กได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราที่บ้านอ่ะมันก็ถ้า คือถ้าโพสต์ขายที่ Facebook ได้หรือที่ตามที่เอ่อขายดีตามอะไรต่างๆเนี่ยก็ขายไปครับ แล้วแม็ก ถ้าได้ราคาขายไปเลยพี่หรือจะเก็บไว้ก็ได้ครับแต่ว่าอย่างผมเนี่ยมันอันนี้มันเป็นแม็กปกติเนาะทั่วไปนะครับแล้วผมก็ไม่มีที่เก็บด้วยที่บ้านนะผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง ขายครับเหมือนคันฮอนด้าผมอะนะครับเพราะว่า เก็บไว้ก็ได้ครับแต่ว่าขายดีกว่าขายได้ตังค์มานะครับ แล้วก็รถรถเนี่ยกระบะกระบะ อีสุนะครับรถรถโลกร้อน ไม่ใช่เขาจะเอาไปรีไซเคิลไปขายต่อได้ครับแล้วก็เราทิ้งไว้เปล่าๆนะฮะ นอกจาก แม็กที่เอ่อ มีราคานะมียี่ห้อเนี่ยก็ก็ว่านไปเนาะแต่เนี่ยเป็นเป็นแม็กทั่วไปครับเราหาซื้อ อนาคตได้นะครับแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น เบลลี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เบลลี่ แท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ หล่อเหมือนกันนะครับ แท้นี่เป็นแสนนะครับ <laughs> หลายหมื่นเกือบแสนนะครับผมไม่มั่นใจ <laughs> โอเคนะครับค่อยๆว่ากันนะ เดี๋ยวผมรีบเอา ล้อไปขายก่อนนะครับ โอเคถึงร้าน ถึงร้านแล้ว ขายครับผม ขายครับ บอกพี่ชายไปแล้ว โอเคให้ให้ดูก่อนนะครับที่ แบบนี้เนาะตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลยแค่เปลี่ยนล้อนะครับเดี๋ยวจัดทรง โอเคครับตอนนี้ เพิ่งไปขายหลังคามาเมื่อกี้เอง โอเคครับตอนนี้เราก็ขายแม็ก นุริยายางยนต์เหมือนเดิมครับร้านเดิมเลยร้านเดิม ตรงคู่ขวานะครับนี่ เรา กระบะนี่โหแบบเดิมมากอ่ะ เดิมสนิท ก็เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการขายขายแม็ก เรียบร้อยครับการ ไปดูมอเตอร์โชว์มาก็นี่เลย เรียกว่า ดากอนแม็กเลยครับเดี๋ยวโหลดลงนิดนึง สวยเลยอ่ะ ยางก็ไซส์เดียวเขาด้วย แต่แรกว่าจะได้เดอะโกฮาม่ามาแล้วไม่ทันนะครับไม่ทันจริงๆ เนี่ย จะได้เป็น ตัวนี้มานะครับมิชลินนะครับไพรเวซี่นะสาม สี่ก็ไม่ได้อีก สี่เขาจองอีก สามมันจะย้อยๆหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเราแค่ นี่หวยออกเลยนะเมื่อวานแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดแต่นี่มันเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ นี่นี่ ได้อย่างนี้ยางหล่อๆอย่างนี้ ไพรเวซี่เนี่ย อันนี้ออฟเซ็ตเนาะอันนี้เป็นสองสองห้าห้าสิบสิบเจ็ดนะ ปกติก็จะเป็น เอ่อ อยู่จะประจำกะยางนี้จะแถมพวกไอคอร์ดมานะครับตัวท็อปมานะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักรถก็พอๆกันน่าจะใช้ได้นะครับ รู้จักกระบะ ปั๊มเดิมหมดเลยอะ ฮะ ได้ได้ไหมล่ะครับเราซื้อขายกันมานานแล้ว กระบะกระเบอะเรียบร้อย โอเค เป็นแบบเดิมอยู่ครับดากอนแม็กนี่เขาเปิดตรงนี้ เราจะเอาไว้แบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ อันนี้เขาน่าจะเป็น นักวิทยุเก่านะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาออกให้หมดเลยพวกนี้นะครับ นะครับ สวยอะ โอเคครับสวัสดีครับ เจอกัน อี พี สามเนาะอันนี้ ให้ให้ดูให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค นี่เราเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนไฟเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเปลี่ยนไฟดีหรือไม่นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องทำสีกระจังหน้านี้แน่ๆให้ ให้มันเป็นสีเดียวกับกันชนเนาะ เป็นสีดำแล้วทำสีเงินซะ หรืออาจจะแรปก็ได้ครับแรปแรปเอาก็ได้เนาะ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไฟเป็นสีขาว แต่มันจะไม่ใช่ Dragon Max เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน จังหน้าอีกจังหน้าให้เป็นตัว ไฟแบบนั้นนะ โอเค เดี๋ยวว่ากันนะครับสวัสดีครับ สวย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  สวยคนละแบบสวยคนละแบบ อืม